อ่ะและต่อไปเรื่องบุรีรัมย์ เมื่อเช้านี้นำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้เนื่องมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เขาแสดงความยินดีกับนิสิตอ่ะไม่ใช่นิสิต
ครุศาสตร์บัณฑิต
บัณฑิตครุศาสตร์ของเขา
คือที่เรียนแบบหลักสูตร ห้า ปีนะคะ ปรากฏว่าน้องๆเนี่ยไปสอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้เป็นที่หนึ่งในเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆเนี่ยที่หนึ่ง สี่สิบ คนเลยค่ะ
อืม
นี่เขาก็เลยประกาศแสดงความยินดีเลยมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แต่ปรากฏอย่างที่เราเล่าไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันหลากหลาย
อืม
ส่วนหนึ่งก็ชื่นชมโอ้โหเด็กเก่งจัง อีกส่วนหนึ่งก็บอกมันรั่วหรือเปล่าข้อสอบนะ ข้อสอบรั่วหรือเปล่าทุจริตในการสอบหรือเปล่า
สอง สอง
เขาบอกรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ไปล็อบบี้
ท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
บอกโอ้เนี่ยนี่กล่าวหาร้ายแรงอยู่ล็อบบี้เหมือนกับการเลือกสวที่ผ่านมาหรือเปล่าที่บุรีรัมย์ได้สวถึงสิบสี่ที่นั่งมากที่สุดในประเทศไทย
นอกจากท่านอธิการจะออกมายืนยันมันจะรั่วได้ยังไง
โอ้โหสิบเก้าจังหวัดนะจะรั่วได้ยังไงแล้วข้อสอบแต่ละจังหวัดเป็นคนออกค่ะ
อืม
แล้วรัฐมนตรีที่ท่านกล่าวหาว่าเป็นคนบุรีรัมย์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวมาล็อบบี้เหมือนกับตอนเลือกสวหรือเปล่าเนี่ยยิ่งไม่เกี่ยวกันเข้าไปใหญ่เลยเพราะราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยปลอดการเมืองท่านไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่เคยมีการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยว
อืม ล่าสุด รอโฆษกรัฐบาลของภูมิใจไทย
คุณคารมพลพรกลางค่ะ
ขอกับอย่าเลยอย่าใช้วิธีดูแคลนคนอื่น
กล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน
คุณคารมบอกว่ายังไงกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย ระบุนะฮะ มันเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมยินดี ที่สามารถสอบได้ลำดับหนึ่งถึงสี่สิบคนลำดับหนึ่งนะน้องไบรท์
อืม ใช่ได้ที่หนึ่งอ่ะสี่สิบคนในหลายเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
มันต้องชื่นชมแสดงความยินดีที่สถาบันศึกษาเขาได้เขาทำได้และควรทำกลับไปกล่าวหาข้อสอบรั่ว กล่าวหาบุรีรัมย์มีรัฐมนตรีศึกษาธิการอยู่จังหวัดนี้ คุณคารมบอกว่ายังไง
ทุกคนเสมอภาคกันภายใต้กฎหมายการกล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐานเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องทำไม่ได้การดูถูกอาชีพเชื้อชาติศาสนาลัทธิประเพณีความเชื่อดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าคนด้วยกันไม่มีกฎหมายฉบับไหนอนุญาตให้ทำได้เพราะทุกคนเท่าเทียมกัน
แล้วคุณคารมก็บอกไอ้ที่กล่าวหาเลยเถอะก็ไปถึงว่าบุรีรัมย์มีสวสิบสี่คน
แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเขาล็อบบี้เขาหัวกันเนี่ยทั้งๆที่กกต.ที่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่เขากำลังตรวจสอบอยู่ยังไม่ได้มีบทสรุปออกมาเลยว่าเป็นจริงตามที่มีคนกล่าวหาไหม
แล้วก็พูดเลยใครที่คิดแบบนี้วิจารณ์แบบนี้เนี่ย
เป็นวิธีคิดที่มองคนอื่นเลวหมด พวกฉันอาชีพฉันคนบ้านฉันดีอยู่คนเดียว
อืม
แถมยังดูแคลนไปถึงอาชีพคนที่ลงสมัครสวด้วยอันนี้ท่านพูดไปถึงสวเลยนะคะ
ดีเจงานศพขับรถ
เออเป็นอาชีพที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีเกียรติหลายคนอาจจะลืมนะคนบางคนเขาไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีอาชีพใหญ่โตไม่ใช่พ่อค้าร่ำรวยไม่ใช่อดีตข้าราชการใหญ่โตแต่คนเหล่านี้เขาก็มีเกียรติเขามีพวกเขามีเพื่อนเขาถึงได้รับเลือกเป็นสว
อืม
แล้วอาชีพของเขาก็เป็นอาชีพที่ระเบียบของกกต.กำหนดเอาไว้ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้น
คนที่กล่าวหานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่เขาสอบได้ที่หนึ่งแล้วไปบอกว่าเขาทุจริตแบบไร้ความรับผิดชอบเนี่ยขาดวุฒิภาวะขาดเมตตาธรรมมนุษย์คือเมตตาธรรมที่มนุษย์พึงมี
อืม
ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งทำไมไม่คิดบ้างอะว่าครอบครัวเขาอาจจะทุ่มเทเขาส่งเสียลูกหลานเขามาจบแล้วจะได้มีงานทำ
อืม
ความจริงเขาอาจจะเป็นครูที่ดีแล้วมีโอกาสมาสอนลูกหลานท่านก็ได้นะ
แต่การไปด้อยค่าเขาใช่ไหม
อืม
เออ
เออเขาก็สอนลูกหลานท่านให้เป็นคนดีได้แล้วเด็กเหล่านี้เขาอาจจะมีครอบครัวที่ยากจนแต่เขาใช้ความพยายามในการเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มีหลักสูตรการเรียนการสอนห้าปีมันก็เลยทำให้เด็กเหล่านี้เก่งขึ้นมาได้คน
ควรจะต้องประณามคนที่กล่าวหาคนอื่นแบบไร้หลักฐาน
อืม
มีแต่จินตนาการด้อยค่า
โดยห้าคนอื่น
แล้วบอกนะ คนคารมพลพรกลาง บุรีรัมย์เนี่ยมีคนมีชื่อเสียงและคนเก่งหลายคนนะจะบอกให้
บอกคุณชัชชุออนอย่างเงี้ยก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศคุณลิซ่าใช่ไหมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนกฎหมายประธานศาลฎีกาเนี่ย
อืม อืม
ก็มีชื่อของคุณพินโยพินโยธีระนิติก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม
อืม
วิพากษ์วิจารณ์อะไรในชาติด้วยกันเองแบบนี้มันไม่มีผลดีอะไรตากะวิบัติ
อืม
คนในสังคมเนี่ยคิดแต่แบบนี้กล่าวหาคนอื่นด้อยค่าคนอื่นและสังคมจะอยู่ได้อย่างไร
อ่ะท่านผู้ชมนี่ถือว่าร้อนแรงแทรกขึ้นมา ก็มีการโต้ตอบกันอย่างที่บอกไปท่านที่การก็ชี้แจงไปแล้ว อ่ะ